ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ມາຢືນ ມາຂີ່ລົດເລາະຢູ່ສວນສັດຂອນແກ່ນເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ຕອນນີ້
ມັນກໍຈະໄປ
ຕອນນີ້ກຳລັງຊິມາເບິ່ງສັດນານາຊະນິດເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ມີສັດຫຼາຍໆຊະນິດເນາະ ບໍ່ວ່າແຕ່ເປັນອານາຈັກນົກ ອານາຈັກອັນລີງ. ໂອ້ ບາດນີ້ໂຕໃຫຍ່ເດ້ ບາດນີ້ນະ ໂຕຫຍັງລືມ ໂຕແຣດ ໂຕແຣດ ທ່านຜູ້ຊົມ.
ໜູອະ
ເບິ່ງໄປ ເບິ່ງໄປ ໂຕແຣດ.
ແມ່ນໂຕໜູ.
ໂອ້ຍ ລົງໄດ້ ຢາກເບິ່ງໂຕແຣດນະ. ເບິ່ງ ທ່ານຜູ້ຊົມໄປເบิ่ງໂຕແຣດເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ລະວັງມັນໄຫຼເດີ. ເບິ່ງໂຕແຣດເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ນີ້ນະ ບໍ່ອີ່ຫຼີບໍ່ໄດ້ເห็ນເດີໂຕແຣດນີ້ ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ມີໂຕແຣດນະ. ໂຕແຣດໃຫຍ່ແບບນີ້ບໍ່ມີເນາະ. ມັນເບິດແລ້ວ ມັນຫາຍສາບສູນໄປເບິດແລ້ວ ຕົວແຣດນີ້ນະ. ມັນມີແຕ່ຢູ່ສວນສັດນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງໄປເບິ່ງໄປ ນີ້ແຫຼະຄືຕົວແຣດ ຕົວແຣດ ຕົວແຣດ. ບ້ານເຮົາເອີ້ນວ່າຕົວແຮດ ນີ້ນະ. ໂອ້ ໄປຊ້ຳ ໄປ ຕົວແຮດເດີ ຕົວແຮດເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ຕົວແຮດນະ ຕົວແຮດເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ໃຫຍ່ບໍ່ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ເກືອບສ່ຳໂຕຊ້າງພຸ້ນແລ້ວນະ. ຕໍ່ມາກໍຊິແມ່ນໂຕອີ່ຫຍັງ ໂຕກວາງບໍ ບໍ່ໄດ້ອ່ານປະຫວັດເທື່ອທ່ານຜູ້ຊົມ. ໄປ ໄປທ່ານຜູ້ຊົມ ພໍດີຝົນຕົກແດ່ ຊິອ່ານປະຫວັດເພິ່ນກ່ອນ ຢູ່ໃສມີປະຫວັດເພິ່ນນະ. ນີ້ ສາຍພັນແຣດທົ່ວໂລກເນາະ ມີແຮດຂາວ ເປັນແຮດທີ່ມີຂະໜາດໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນໂລກ ມີໜໍ່ສອງໜໍ່ເນາະ ລິມຝີປາກບົນເປັນຮູບສີ່ຫຼ່ຽມເນາະ ບໍ່ມີຕິ່ງຍື່ນອອກມາເໝືອນແຮດຊະນິດອື່ນໆ ທີ່ມີກີບເທົ້າສາມກີບ. ແຮດດຳ ແຮດດຳເປັນແຮດທີ່ມີຂະໜາດໃຫຍ່ ຮອງມາຈາກແຮດຂາວ ຮູບຮ່າງທົ່ວໄປຄ້າຍກັບແຮດຂາວ ແຕ່ມີສີຜິວຄ້ຳກວ່າ ປາກຈະເປັນຕິ່ງແຫຼມຍື່ນອອກມາບໍລິເວນຮິມຝີປາກ ເນື່ອງຈາກຂອບຕົວກິນໃບໄມ້ເນາະ. ໂອ້ ມີຫຼາຍແຮດ ມີແຮດສະຫວານເນາະ ແຮດອິນເດຍ ແລະ ກະຊູ ຫຼື ແຮດສຸມາຕຣາເນາະ. ເຂົາເຈົ້າກໍຊິອ່ານໃຫ້ເທົ່ານີ້ເນາະ ມັນຝົນຕົກ ໄດ້ຍ່າງໄປບ່ອນໃໝ່ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ.
ເອົາ ລົງໄປ ລົງໄປທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. อันนี้ล้วนแต่เป็นสวนสัตว์ที่ว่ามีแต่นานาชนิดเนาะท่านผู้ชม พาผ่านไปเบิ่งเนาะ อันนี้จะแม่นหยังเนาะ จะเป็นตัวลิงท่านผู้ชมเนาะ ลิงปีนต้นหมากต้นไม้ นี่แม่นลิงเนาะ ลิงหยัง อ่านประวัติก่อนเนาะ มันหยังเนาะ
มันเล็งกันแล้วก็ไล่กัน มันเล็งกัน มันไล่กัน
อันนี้ชะนีเนาะ ชะนีมือขวา โอ้ เป็นหยัง สามสี่ดูติ โอ้ คืน
มือโคตรเหนียวอะ มือโคตรเหนียว
โอ้ โอ้
จับไม่ได้ ตัวนี้อ้วนมากเลยเนาะ อ้วนตุ๊บเลยอะ มันอ้วน มันตามเขาไม่ทัน เดี๋ยวเขาก็ไปเห็น
ไปเบิ่งตัวใหม่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็นแล้ว ตัวชะนี ตัวลิง ตัวค่างเพิ่นไล่กันแนวใด ข้าพเจ้าก็อธิบายบ่ถืกแล้ว เพราะมันไวหลาย <laughs> ย่างไปเบิ่งตัวใหม่ ตัวใหม่ท่านผู้ชม มีเสือโคร่งขาว มีสิงโต มีเสือโคร่งอินโดจีน มีฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัส โอ้ เห็นแล้ว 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 พุ้น เห็นแล้ว เห็นแล้ว พุ้น เห็นเพิ่นแล้ว นี่แหละสิงโตนะ สิงโตตัวเมียเด้อ อันนี้แม่นสิงโตเมีย โตแม่ก็ว่าแม่นล่ะ สิงโตแม่ เพิ่นจะมีหน้าเพิ่นใหญ่ๆ ดอก คันสิงโตผู้ละหน้าเพิ่นน้อยๆ อัน เบิ่งไป เบิ่งไปท่านผู้ชม อันนี้อาณาจักรสิงโต ชื่อเสียงของเพิ่นก็แม่นว่า สิงโตเพิ่นเป็นเจ้าป่าเนาะ สิงโตนี่เพิ่นคือว่าเพิ่นเป็นเจ้าป่า เนาะเจ้าป่า เจ้าชีวิตป่าก็ว่าแม่นล่ะ สิงโตนี่นะ ช้างนี่ยังเป็นรองเพิ่นว่าซั่นออกไป เพิ่นนี่เป็นเพิ่นสิงโตเพิ่นจะยิ่งใหญ่กว่า แล้วเพิ่นสิท่ากินซีนเด้อหั่นเด้อ เพิ่นสิท่ากินซีนแล้วหั่นน่ะ พูนเพิ่นโดดกินซีนพุ่น พูนพูนเท่าใดก็บ่พอละ ถือว่าน้อยโพดละสำหรับเพิ่นน่ะ สิงโต สิงโตเจ้าป่า เนาะ
ขวามือก็จะเป็นเสือขาวครับด้านหน้า
มาเบิ่งไปทางสูงสิงโตสิงโต ป้อนให้มันกินละวาสัตว์ เห็นบ่ มีสิงโตตัวเมียแม่ตัวแม่มันตัวไหนเอา
ตัวแม่มันตัวไหน
ตัวยืนอยู่เทิงมันวะ
บ่
ตัวยืนอยู่เทิงนั่นล่ะตัวแม่นะลูก เออตัวแม่ตัวยืนอยู่เทิงนั่นล่ะ พูนพูน
ไป
เอา อ่านให้เบิ่งนะ
ไม่ได้ท้องครับ
สิงโตขาว
นมยา
สิงโตขาวพบได้ ภาคตะวันออกของแอฟริกาเนาะ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติเนาะตั้งท้องประมาณ109วัน เนาะ109วันออกลูกเฉลี่ยครั้งละ3ตัว อายุเฉลี่ยประมาณ20-30 ปี อาหารกินเพิ่นกินสัตว์ เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สัตว์ปีกสัตว์สะเทือนน้ำสะเทือนบก
ทางนี้
อันนั้นเป็นตัวผู้เด้อตัวเพิ่นกินอาหารอยู่หั่นน่ะ ตัวเมียเพิ่นละนอนสบอกสบายอยู่ เนาะ
ไปข้างหลัง อ้าวไม่โดนแล้ว
อิ่มหลายแล้วติเพิ่นเนาะเอา
เอาลงมาแล้ว
อุ่นเอาแสดงให้เบิ่งอีกครั้งเอาโดด เด้อเก่ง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  เอาไป
รอพี่เขาลงมาแป๊บ
น้องมานี่น้องอย่าเพิ่งให้พี่เขาลงมาก่อน
ยังสีเลี้ยง อยู่หวะ สีเลี้ยงอยู่หวะ
ให้น้องย้อนแบบนี้น่ะไอ้ดิวย้อนแล้วให้น้อง
หย่อนแล้วขึ้นเลยครับ
เออ หย่อนใบเดียวก็ได้ลูก บ่ต้องหย่อนหลาย เอาไว้หย่อนตัวใหม่ ขึ้นไป ขึ้นไป เบิ่งเนาะ
โอ้ สิขึ้นไปอย่างลูกมันยาก
นี่เพิ่นกำลังหย่อนอาหารไปให้สิงเนาะ หย่อนอาหารให้สิงโต นั่นดิ มันกำลังสิโดดเอาเหยื่ออาหารแล้วนี่นะ ไป ให้ชมเบิ่งไป เบิ่งไป มาเบิ่งเสือบาดนี้นะ มาเบิ่งเสือเด้อบาดนี้นะ มาเบิ่งอาณาจักรเสือ อาณาจักรเสือนะท่านผู้ชมเนาะ มีเสือโคร่งนี่นะ เสือโคร่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่นะ เสือโคร่ง เสือโคร่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่นะ นี่แม่นเสือโคร่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่นะ เสือโคร่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไป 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 ข้างหน้าพุ้นละบัดนี้นะท่านผู้ชม ไป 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 นี่ เพิ่นกำลังมีการปรับปรุงบูรณะ ให้มันใหญ่ ให้มันบ่อนได้พักผ่อน บ่อนได้ห้องน้ำห้องในหลายๆ บ่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ กำลังปรับปรุงปัวแปลง ให้มันดีขึ้นเพื่อรองรับในอนาคตเนาะ อันนี้ยังเป็นสิงโตอยู่เนาะ อันนี้บ่แม่นสิงโตขาว อันนี้ไลออน อันนี้นะ สิงโตเหลืองบ่อันนี้นะ นี่
ไปแต่เดี๋ยวพี่เอารถไป
เบิ่งไปท่านผู้ชม